เนี่ย ที่ผมให้ดูองค์ ขุนแผนบ้านกลางเนี่ยพระเนื้อดินเนี่ย มันจะทำให้เพื่อนๆเข้าใจว่าการดูพระบ้านกลางสี่ สี่ร้อยปีเนื้อดินเนี่ยมันไม่ได้ยากหรอกเห็นไหมว่า เนื้อหาเขาเขาเนี่ย นะ มันจะเป็นชั้นๆชั้นๆเนี่ย นะ เนี่ยเนื้อสี่ร้อยปีเนี่ยเขาจะเป็นชั้นๆชั้นๆชั้นๆแบบเนี้ย นะ พอเรามีพระแท้เนี่ยเราจำได้ เราก็ไม่ต้องกลัวหรอกว่า จะมีเก๊มากี่แบบใช่ไหมเออแต่คนที่ไม่เคยมีพระแท้เนี่ยติ ใช่ไหมก็ได้แต่ มโนสารพัด อืม แล้วคนที่จะศึกษา มันก็ต้องใช้วิจารณญาณในการเรียนรู้จริงๆนะครับ เห็นไหมว่า เนี่ยอายุสี่ร้อยปีเจ็ดร้อยปี เห็นไหม แค่ดูอย่างเงี้ยการเกิดเป็น เนี่ยชั้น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 อย่างเงี้ยเห็นไหมเพื่อนๆก็จะรู้แล้วว่าโอ้ นี่นี่นี่ของแท้มันเป็นแบบนี้นะครับและของเก๊มันทำไม่ได้นะครับ คนที่บอกว่าพระเก่าเล่นยากพระกุเล่นยากเนี่ยเพราะอะไร เพราะมันไม่มีไง เออถ้ามันมีมันก็บอกว่าเล่นง่ายอะครับ ใช่ไหม เออ เห็นไหม
ไม่ฉีก
ดูไม่ยากใช่ไหม ถ้าเราดูพระเนื้อดินเป็นเนี่ยยังไงยังไงก็เสร็จเรา แล้วเนี่ยเนื้อดิน เนื้อดินเนี่ย เป็นหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวนะครับสองพันห้าร้อยห้า เนี่ยพระหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวถ้าเอาไว้เทียบเทียบหลวงพ่อเต๋ได้เทียบหลวงพ่อโหน่งได้นะครับอ่า แต่ ถ้าจะเทียบกับขุนแผนบ้านกลาง มันเทียบกันไม่ได้ครับ เห็นไหมเนื้อหา เนื้อหามันมันเทียบกันไม่ได้ นะ เอาละวันนี้ พอแค่นี้กันเนาะหอมปากหอมคอ ถ้ามีประโยชน์กับการเรียนรู้แล้วก็ได้เห็นของก็ เนาะ กดไลค์กดแชร์กันมากๆนะโอเค นี่